กระท่อมน้อยกอยใจเราก็มีไฟฟ้านะครับ ใช้ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับพัดลมนะครับ นี่นะครับชุดนอนนาของเราที่เราเคยถ่ายให้ดูนะครับ แล้วก็เปิดชาร์จ อันนี้ก็ชาร์จมือถือไปด้วยนะครับ นี่นะครับ เปิดพัดลมนะครับ มันร้อนนะฮะ ตอนนี้ก็พออยู่ได้ครับ ใช้พัดลมใช้หม้อหุงข้าว แบตหนึ่งร้อยแอมป์นะครับแอมป์ฮาวนะครับ เป็น deep gel แล้วเราก็จะใช้ ชาร์จ เครื่องพ่นยานะฮะ ก็จะมีชาร์จตัวนี้ด้วยนะครับ ไฟส่องสว่างชาร์จมือถือ โอเคครับผม แต่ช่วงนี้ยังหาที่จัดวางโซลาร์เซลล์ไม่ค่อยได้นะเพราะว่าแผงช่วงเช้าจะได้แต่ว่าช่วงบ่ายจะโดน ร่มเงาของต้นไม้บังนะครับ โอเคครับผม เย็นสบายครับสวัสดีครับ